มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ อยู่กับผมนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะครับ ผม ตกงานนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอาชีพใหม่นะครับ <laughs> วันนี้ให้เมียเลี้ยงเลยท่านผู้ชม อ่า อยากดูไหมครับ อยากดูไหม นะครับ ซอยแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องนะครับซอยซอยแชร์ไป
แค่ซอยชื่อเนี่ย
ซอยแชร์ไปเนี่ยนะครับให้มันฮอดหูผู้ที่เขาเจ้าสนใจนะครับ เพราะว่ากลุ่มเฮานี่คือที่บ่มีผู้ใดอยากบ่มีผู้ใดฮู้จักดอกนะครับ แต่ผมก็ฮอก็เห็น นะครับ นี่ครับผม
หนึ่งบาทสองบาทสามบาท
นี่ครับเป็นอ่า บ่แม่นอ่านั่นดิ ไข่หอยนะครับบ่แม่นหมักเชอรี่ดิ ไข่หอยเชอรี่นะครับ กินบ่ทันได้นะครับ นี่กินบ่ได้นะครับ บ่แม่นว่าโฆษณาเอาไปอ่าให้ชุบแป้งทอดนะครับ ไม่ใช่นะครับ คือโฆษณาไปนี่คือ
เอาไปเลี้ยง
อ่าผู้ใดที่สนใจนะครับ ที่ว่าเอาไปเลี้ยงเนาะเอาไปเลี้ยงเนาะท่านผู้ชม เพิ่นเอาไปปล่อยแล้วมันก็สิแตกนี่แบบเนี้ยคือขาวๆแบบนี้เนี่ยกำลังออกแล้วกำลังสิแตก นี่ครับ บ่แม่นอาชีพใหม่ดอกอาชีพของน้องของแม่นะครับ ผมเลยมาเฮ็ดนำเพิ่น มาหาซอยเขาเจ้า ผมบ่มีเวียก นี่ครับโอ้ยแตกแตก มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ บ่แม่นไข่แมงดาเด้ บ่แม่นแมงดาสายพันธุ์ใหม่เด้ นะครับ มันจะออกดำๆแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ยจะแตกแล้วครับเอาไปถิ่มลงน้ำเลยเลยนี่แบบนี้ เอ่อระยะการฟักตัวนี่ หลังจากที่มันไข่ออกมาแล้วมันโดนมาไหนตอง เจ็ดมือแตกนะครับ นี่น้องสาวเป็นผู้เห็ดนะครับ
ไปเบิ่งพุ่นน่ะใส่
เจ็ดมือ
ต้มใส่หยังผู้ใดต้องการสั่งเลย
นี่ครับ อันนี้คือแบบแบบนี้ที่ว่า
เอาไปต้มกินได้
เอาออกมาจากบ่อนะครับ ที่ว่าเพาะไว้นะครับ เดี๋ยวก็เก็บมานำก็มีนะครับ แต่ว่าบ่ออยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ยังเมื่อคืนนี่บ่พาไปเบิ่งดอก บักหอยนะครับ บักหอยท่านผู้ชมบักหอยนะครับ บักหอยย้ำอีกทีครับ บักหอยครับ ไข่หอย <laughs> ขายคือไข่หอยนะครับเอ่อ
อนุบาล
เอ่อมันนี่เป็นอนุบาลปหนึ่งปสองที่นะภาษาเขาเจ้าเอื้อนนะผมบ่รู้จักดอก อ่าแบบนี้นี่จะอยู่ประมาณไข่ละหนึ่งบาทประมาณนี้นะครับสองบาทสามบาทประมาณนี้นะครับนี่ตามไส้นะครับ อันนี้ อันนี้ผมผมก็ ไปเก็บมานะครับท่านผู้ชม ฝากในเด้อครับ ฝากแชร์ในเด้อนะครับ นี่หลังจากที่แพ็คแล้วนะครับอ่าส่งได้นะครับส่งส่งนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับท่านผู้ชม ว่ามันได้แพ็คว่าไม่ได้แพ็คแบบนี้วิธีแพ็คมีอันใดแพ็คแล้วว่ามาเบิ่งนะ ไหนมาดูดิ ไหนแม่งัดมาดิ ไอ้ที่ห่อแล้วอ่ะ ไหนนี่ครับ แพ็คออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ
ไข่ไข่ละหนึ่งบาท
นี่ไข่ละหนึ่งบาทคือเป็นแบบนี้นะครับแพ็คออกมาแล้ว ฝากแชร์ให้ผู้ใดที่ว่าเพิ่นสนใจนะเด้อท่านผู้ชมนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวตัวหล่าเด้อหล่าตกงานแล้วตอนเนี้ย
สามบาท
<laughs> อันนี้สามบาทครับ แบบนี้นี่
เดี๋ยวมาท่านไหนห่อนี่มาท่านไหนห่อ
บ่ทันได้ห่อล่ะพูดถึงมันไข่ไงบ่ไม่กระเจ้าเบิ่ง นะครับ เนี่ยมันสิใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
เรียกไส้
ถ้า ถ้าสนใจนะครับก็ทักอ่า ทัก คอมเมนต์ผมมาก็ได้ หรือว่าทัก ทักมาทางเฟซผมก็ได้นะครับเฟซผมก็ ฤทธิชัยโทธรรมนะครับ หรือว่า ทักแชทมาเลยนะครับ หรือว่าเบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ห้า สี่ แปด สอง สอง นะครับ
นี่ล่ะที่ห่อใส่กระดาษแบบนี้ส่งให้
นี่ห่อแบบนี้นะครับ
เนี่ยตัวว่ามีจัง
ห่อห่อแบบนี้แล้วก็ใส่ลัง
ไปหอดปุ่นไปหอดปุ่นก็แกะกระดาษออกแล้วก็ใส่ตะกร้า
ใส่ลังแล้วก็สิมี สิมีอันอันนี้แอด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 ออกมานี่นะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะนี้
แกะกระดาษออกแล้วก็ใส่ตะกร้าแล้วก็เอาไปว่าง
นี่ นี่ครับแปะส่งเคอรี่ครับ ไม่ถึงไม่เกินสามวันนะครับ วันที่สามเราได้ลงบ่อแน่นอนนะครับไม่ต้องย่านว่าใครมันสิ พังสิเพสิห้างสิมุน
มาใหม่ทุกมื้อ
นะครับ มาใหม่ทุกวันอย่างวันนี้ผมก็ไปเล่นน้ำนะครับมุดน้ำดากฟูน้ำองลงหุ่นแหละ นะครับ นี่ นี่ครับ ธุรกิจครอบครัวครับผม <laughs> ก่อนได้ไปขับรถนะครับ นี่ครับใหญ่ๆเลยนะครับ สวยๆนะครับผม นี่แหละคอยได้เท่านี้แหละ
ตัวเองเราบอกไป
ปวดเอว
หอยเราเลี้ยงบ่อตัวเองนะ
แบบนี้เขาเอาไปปล่อยไว้นะครับเลี้ยงแบบกบเลยเห็นปะเลี้ยงแบบกบบ่เอาน้ำเอาน้ำใส่แล้วก็ เลี้ยงแบบกบไปละเอาผักผักตบนะครับผักตบชวาแล้วก็เขาเอื้อนยังก่อน
ใส่ตะกร้า จอกหูหนู
จอกจอกหูแหนหูหนูหูหมูหูนั่นแหละใส่เข้าไป
แหนสะโดเนี่ย
หูหนีเอ้ยพ่อแมนหีหนูเอ้ยพ่อแมนหูหนูนี่ได้ยังกินครับเนี่ย
กระลอก
วันนี้อาหารทะเล
ใบ
เรามากินหอยเชอรี่
เอากินก้อนหมูครับเบาหวานที่ขึ้น <laughs> ยังไงเมียบสมบูรณ์อยู่นี่แหละ <laughs> นี่ครับเด็กน้อยสองคนกะ เล่นอยุ่งที่แหละครับเออ นะครับฝากหน่อยเด้อพี่น้องนะครับซอย แชร์ซอยนั่นให้มันถึงผู้ที่เขาเจ้าสนใจเนี่ยแต่ว่ากะ กะ
เดี๋ยวเบิ่ง สิบอก
กะกะมีทางเพจอยู่นะครับ
ถ้ามันเป็นดำๆจังสิบ่ต้องตกใจเพราะว่ามันสิออกเป็นโตแล้วเนี่ย
นี่มันที่ออกเป็นตัวแล้วนี่
เออสองเออสองสองมือก็เป็นโตแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 พาไปเบื้องหน้าเฟซอีกผู้หนึ่งของน้องสาวนะครับทักมาทางนี้ได้เลยไหนดูหน้าเฟซหน่อยดิ นี่ตอนนี้เขาเจ้ากำลังรับออเดอร์อยู่ครับนี่ ในหน้าเฟซ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหน้าเพจหน้าเพจติดตามได้เลย ใส่ละ
ไปตอน
เออ มีเพจพร้อมนะครับ
นี่เพจ
ใครคิดไปอยู่ตอนตอนนี้เขากินแล้ว
พืชนะออเดอร์เข้าพืชน้ำอาหารกุ้งหอยปูปลา
เงี้ยแตกเงี้ยปื้นโดนเส้น นี่ลักษณะของเบาหวานลักษณะนี้
นะครับ
นอนยาวแล้วเหรอ
นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ก็เป็นแสดงที่ของจริง
หรือว่าอีกนี่จะเป็นหัวห่อท้องห่ออย่างเอาขึ้นไป
นั่นบักหอยทองกับมี หอยทองบักไข่บักทองกับมี
ไม่ใช่ตัวแสดงอะตัวจริงเลย
อืม นี่ครับแบบนี้แบบนี้นะครับแมน
ขนาดน้องเยอะไกล
อ่า
ยัง
หรือว่าโทรอีกเบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์โทรเบอร์ใดอ่ะ
พักนี่เลยขึ้นมาได้เหรอ
นี่ครับมาทางทางนี้เลยนะครับเพจเพจนี้เลยแล้วก็ เอ่อเบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งแปดแปด
ดีตอนนี้แต่ตียางเลยลุก
ห้าสี่สองสี่นะครับ
ว่า แต่เขากินแล้วลุกไม่หนีนั่งกินข้าวอยู่
ตองนะครับผม
นี่เด้นี่เด้ห่อแบบนี้
นั่งกินข้าวอยู่
ตรง
ห่อแบบนี้เลยครับเข้าไปเบิ้งในเพจนี้เลยครับเพจ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยห่อเนี่ย ตามในเพจ
แม่แม่
เออ
เลยค่ะ
แม่พ่อแดงนั่นเพิ่นนอนเนาะบัดนี้
เพจอะไรนะ
เบาหวานลดจังซี่
เพจพืชน้ำอาหารกุ้งหอยปูปลานะครับผม
เจ็ดโมงบ่เห็นลูกลูกชายหล่าเลยไป
นะครับซื้อว่าเพจซื้อเพจนะครับ
บ่เห็นแม่
นะครับเขาลองเข้าไปเบิ้งนะครับท่านผู้ชม
เอิ้นจั่งใดก็บ่ติง
นะครับ
เลยโทรมาหาอั่น
เมียครับทางนี้ก็แก้ก่อน
พ่อแดง
เองไหนพี่น้องอยู่บ้านนะครับยังสบายดีอยู่นะครับยัง
ว่า เอาไปโรงพยาบาลซะ
ยังไม่ได้ไปขับรถนะครับพรุ่งนี้ก็จะ
ใส่แนวปั๊ม
เรียน รถดั้มหรือว่าไปหาหอยก็อยู่พ่อปานนี้แหละพี่น้องนะครับอ้างเจียก็ออกไปเบิ้งเขา เอ่อตอนนี้ผมอยู่บ้านบ้านผมเองนะครับบ้านพ่อบ้านเมียนะครับมาจาก บ้านเมียมือมือกว้านนี่นะครับผม แล้วก็ สิเอาอัน สิเอา มานี่แหละมามาพาน้องคิวมาเล่นน้ำปูน้ำยาน้ำนะครับมืออื่นก็กลับแล้วนะครับผม คันผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้วิธีการเลี้ยงยังไงก็เข้าไปเบิ้งน้ำเพจเขานะครับเข้าไปดูในเพจเลยนะครับวิธีการเลี้ยงการอะไรก็
โทรมาถามก็ได้วิธีปล่อย
ก็มาเออวิธีปล่อยอันนี้ปล่อยยังไงแบบใดนะครับอันนี้ก็มาโฆษณาให้น้องสาวน้ำเนาะพี่น้องนะครับผมก็ว่า มันมัน มันสร้างรายได้วันละเอ่อ ถ้าจะเป็นหอยแบบนั้นแล้วนะ ถ้าถ้าจะเป็นหอยแบบนั้น กิโลละเท่าไหร่ก่อนแม่เนี่ย กิมกิมแล้วแม่
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ถ้ากิมแล้วกิโลละร้อยครับท่านผู้ชมนั่นนะ นะครับถ้ากิมแล้วกิโลละร้อยถ้าขายเป็นหัวสดๆอย่างนี้เลย
โลละสามพัน ห้าบาท
โลละสามสิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทนะครับเป็นเป็นหัวสดๆ
อันนี้มูนี่คือราคาบนรวมค่าส่งยัง
อันนี้บ่รวมค่าส่งนะครับ
ค่าส่งแล้ว
บ่บ่พูดถึงกันถ้าเพิ่นเอาไปเลี้ยงแล้วเพิ่นเอาไปขายอย่างไรร้านตำบักหุ่งเด้อพี่น้องที่บอกไว้อันหนึง
ร้านตำมะฮุ่งตลาด
เออร้านตำบักหุ่งตลาดนัดขายน้ำว่าท่านท่านผู้ชมบ่อยากพาก
ไปลวกหัวตำแก้ว
นะครับ
ขึ้น หัวหน้า
หนึ่งสองสามหลังสี่หลังเฮ็ดแต่นี่แหละพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่ หอย นะครับ เอ่อจะมีบ่ออยู่ข้างหลังเนาะผมบ่พาไปเบิ่งดอกมันมืด นะครับเขาเจ้าเพาะเป็นบักหอย อ่าสีทองสีนั่นสีนี่เนี่ยนะครับผมก็บ่รู้จักน้ำเพิ่นหรอกเพราะว่าผมหอ หอก็พามาเบิ่ง เพราะว่าไปแล้วผมหิวเข่าวแล้ว นะครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ เอ่อให้ ให้น้องให้คำปรึกษานะครับหรือว่าผมก็พอสิรู้อยู่เพราะกำกาจากหน่อย นะครับ แล้วก็นี่ตอนนี้กำลังรับออเดอร์แบบใดมาเบิ่ง นี่ครับเพิ่งก็สิฉันเฮาสั่งเข้ามาเพิ่งก็สิจดชื่อจดหยังไว้
จดสีอยู่ซื้อ
เออจดชื่อจด
เล่มนี่สิหมดแล้วนี่ท่านในพ่ออาทิตย์อยู่นี่ ลายชื่อลูกค้าหมดเลยเนี่ย
อ่านี่ครับก็สิจดชื่อที่อยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชม
แน่นหมดเลย ทุกวันทุกวัน เต็มหมด
จดชื่อที่อยู่แล้วก็จะไปปริ้น
นามสกุล
ไปปริ้นอยู่ตรงนี้เครื่องมีเครื่องปริ้นแล้วก็ส่งเคอรี่ครับ ไม่ถึงสามวันถึงนะครับท่านผู้ชมวันที่สามได้ลงบ่อแน่นอนครับผม ถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสิบนาทีพอดี นะครับผมเอาตามเท่านี้แหละ
คลิปนี้ก็ขอตาลาลงเพียงเท่านี้อ้าว
นะครับ
เอาให้พอเบาในคลิปนี้
นะครับผม
ขอตาลา
ยังไงก็ฝากความคิดถึงคิดฮอดพี่น้องยังคิดฮอดคิดถึงทุกผู้ทุกคนนะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ